รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
ครัับ
บ สวัสดีอ้ายเดี๋ยว
อ่ะ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
อะไร
ทำไมถึงมาได้ไงเนี่ย แปลกๆนะคุ้น
พอดีคุณจ้งไม่มาครับทีมงานครับก็เลยดึง
ๆอ๋อ ครับ
ผมมาจากประตู
เขาเป็นเองเนี่ยอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขา
ดึง
เดี๋ยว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 
จะบ้าเหรอ
คุณในบ้านครับ
พอดี
คุณในบ้านครับ
พอดีคุณจ้งเนี่ยเขาติดงานเขาก็เลยสั่งทีมงาน
อ๋อ
มาจากเขาก็เลยดึงผมมาจากสตูเกมกระชากล่านั่นน่ะ
อ๋อโอเคครับผมคุณแอบัสครับนี่คือคุณแอบัสนะครับผมมาทำหน้าที่แทนในวันนี้ก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งสู่รายการขบวนการความรักครับผม
ความรักเย้วาเลนไทน์
กระบวนการเจ็ดส
วาเลนไทน์
ี
ยังไม่ใช่ช่วงวาเลนไทน์เท่าไหร่ มันเลยมาแล้วนะฮะ
เลยไป
อ่ะแต่
ไม่แต่
ทุกวันแต่ทุกๆวันก็มีความรักได้
ใช่จิมิโนโตริโจริโด
แน่ นี่คิโดจิโตะคิมิโนโตะก็มา อ่ะวันนี้ผู้เล่นทั้งสองคู่นะฮะทั้งสองทีมจะเป็นคู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยดีกว่า คู่แรกก่อนนะฮะผมแนะนำจากตรงนี้ก่อนนะครับมินิกับสกายครับสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ปริศนาปริศใจสวัสดี
คุณมินินี่ สวัสดีครับคุณเจ้าของรายการครับ
คุณวันนี้นี่หลังจากที่คุณมีมายากลที่จารชนจากสปายเกมแล้วคุณมีมายากลอีกไหมครับ
ครับมีอีกไหมฮะ
เออมีครับทุกคนครับ นับถอยหลังใน
3 2
เนอะ
อย่านะ1นั่นไง
ว่าแล้ว
ออกจากสตูเฉย แบบไม่ได้หนีอ่ะ
อ้าวไป
นี่ครับมายากลเมื่อกี้ครับ
<laughs> แล้วก็กลับมาแล้ว
มายากลเมื่อกี้
เอาปรบมือครับปรบมือปรบมือ เฮ้ยเก่งนะเนี่ยกลับไปที่ฝั่งนี้ก่อนได้ข่าวว่ากลับมาแล้ว
<laughs>
กลับมานานแล้วเนาะใช่ไหม
เย่ปริศนา
กลับมานานหรือกลับมา
เย่ปริศนา เย่ปริศนามาแล้ว
เมื่อกี่เดือน เย้ อะไรลิขสิทธิ์เขาออร่ากับอิกกี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับไม่สวัสดีนะครับคุณออร่ากับอิกกี้ครับ
ผมไม่มี
เอาแรกครับ
ครับผม
ภูเก็ตอ่านผิดว่าอะไรนะครับภูเพ
ปู
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาในวันเสาร์นี้นะฮะวันนี้เลยกับกติกาในรอบแรกนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่าเดารักครับ
และเกมแรกของวันเสาร์ก็คือเกมเดารักครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนจะต้องเล่นเกมเดาใจ โดยให้ผู้เล่นมาเดาใจเพื่อนเดาถูกก็ได้รับคะแนนไป โดยการเล่นคือเล่นรอบละสองคู่ครับ โดยคู่แรกจะเล่นก่อน และคู่สองก็จะเล่นทีหลังครับ
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
คำถามนี้ครับอาจจะเป็นคำถามช่วงวัยได้แหละกับเหตุการณ์ คุณสกายคิดว่าตอนนี้ผมอยู่มไหนครับ
นะ
ขอถามเกริ่นๆครับคุณสกายคิดว่าผมอยู่มไหนตอนนี้
มสอง
ในปีการศึกษา ปีการ
ประมาณมสองเท่าผมครับ
มีการศึกษา68นะ68 68
668มสามครับเท่าผมเพราะว่าผมจะขึ้นมสามปีนี้
อ่ะ โอเค คำถามนี้มีอยู่ว่า เหตุการณ์พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพร9ช่วงนั้นผมอยู่ช่วงประถมปีที่เท่าไหร่ระหว่างป.1 กับป.2 คำใบ้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2560 เดือนตุลา
อืม
วันที่ 26
60 60แป๊บหนึ่งนะผมขอนับถอยก่อนปหนึ่งครับ
โอเค
ป .1
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผมป.1 นะฮะ นั่นก็หมายความว่าครับคุณบิลลี่กับสกายได้รับไป1แต้ม
เย
นะครับผม
้
หนึ่งแต้มสแตมป์นะอะไร
คนละแต้มพี่คนละแต้มครับพี่น้องออร่ากับอิกกี้ครับมา
บ้า
ขอตั้ง ขอตั้งคำถามแล้วกัน ปัจจุบันนี้ผมอายุเท่าไหร่ ข้อหนึ่ง16ข้อสอง17
อิกกี้ครับ คุณมาม่าแมนฮะ
7ครับ
ผิดครับ
17 อ้าวโห
งานไข่ต้มมีซอสไหม
เฉลย 6 ครับ
สรุปคะแนนนะครับ มินิกับสกายก็นำไปแล้ว1คะแนนครับผม
เย้ ส่วนคุณอาทิตย์นะครับได้
ฮะเดี๋ยวนะ
ส่วน
ไข่
ส่วนออโรรากับอิกกี้เอาไปเลยไข่ต้ม
ฮะเดี๋ยวนะ
เอาละครับมินิกับสกายครับผมในรอบที่2ครับผมจะให้สกายถามมิ นิบ้างนะฮะ
คิดว่าผมชอบอะไรมากที่สุดระหว่างสี่ช้อยนี้ มีขนมดังนี้นะฟังนะเล คิทแคท ไมโลหรือ โนวาโจ
ผมขอตอบคิดแคทครับ
อ้าว เป็นคำตอบที่ยังไงฮะคุณสกาย
นะครับตอบว่านะครับตอบว่าคิดแคทเป็นคำตอบที่ ใครตอบว่านวะจงเป็นคนที่ เป็นคนที่โคตรตลกครับ แต่ถูกต้องคือคิดเกตครับ
เย้ ตอนนี้นะครับทีมมินิกับสกายอยู่ที่ 2คะแนนแล้ว
ผม
เอาล่ะ ฝั่งออร่ากับอิกกี้ตอนนี้อิกกี้ต้องเป็นคนถามบ้าง
ผมจะถามว่า เล่มไหนที่ผมชอบอ่านหนังสือการ์ตูนความรู้นามีมุกมากที่สุดระหว่างคุกกี้นันหรือครอบครัวหนึ่งหรือ
หนึ่งครับหนึ่งคุกกี้รันฮะ
คุกกี้รัน
เอานะ คำตอบของคุณคือถูกต้องครับคุกกี้นันเป็นผมชอบอ่านด้วย
โอ้โหและตอนนี้นะครับออร่ากับอิกกี้มีอยู่1แต้มแล้วเอาแล้ว
อ่าครับผม
แต่มินิกับสกายยังนำอยู่นะรอบต่อไปนะครับรับรองว่ามันแน่ๆกับรอบที่มีชื่อว่าวัดใจให้เธอครับผมพักก่อนก่อนไหมอ่ะพักก่อนก่อนเดี๋ยวกลับมาครับผม
ปยานิรันดร์กุลศรีศิวัฒน์อาร์มกรกันพัฒน์ผู้แตก
ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ คุณคิดว่าผมชอบภาคอะไรมากที่สุด
และเกมที่ 2 ประจำวันเสาร์นี้มีชื่อว่า วัดใจให้เธอ ซึ่งตัวเกมครับจะเป็นเกมคำถามวัดใจครับกติกาคือในแต่ละรอบครับเลือกหนึ่งคนมาเป็นคนถามโดยทีมงานจะส่งไปให้ 3-5 คำแบบหมวดหมู่แล้วให้คนถามนั้นกำหนดคำที่ตัวเองต้องการที่สุดครับโดยคนถามฮะจะบอกแต่ละคำให้คนทายได้ฟังโดยคนทายจะต้องเลือกมาหนึ่งคำที่คิดว่าคนถามนั้นเลือกถ้าตรงกันคนถามจะบอกประโยคในการสื่อถึงความรักที่เลือกตรงกัน หมายเหตุนะฮะ ถ้าไม่ประสงค์จะพูดอังกฤษก็ไม่ว่ากันครับและอนุญาตให้ทำนิ้ว mini heart ได้จ้าแต่ถ้าไม่ตรงกันฮะคนถามจะบอกประโยคที่สื่อถึงความโกรธที่เลือกไม่ตรง หมายเหตุฮะเช่นเดิมถ้าจะไม่ประสงค์พูดอังกฤษเนี่ย ก็ไม่ว่ากันครับแต่นิ้วกลางเนี่ยขอแค่บางครั้งละกัน ถ้านิ้วกลางบ่อยๆเราอาจจะโดนระงับก็ได้ฮะ เพราะว่ารายการนี้เรททองทุกวัยนะเด้อ เราจะเริ่มด้วยคู่ของออโรรากับอิกกี้ก่อนครับ
เริ่มครับเชิญครับ
ปยานิรันดร์กุลศรีศิวัฒน์อาร์มกรกันพัฒน์ผู้แตก
ใครเลือกใครครับ
คุณปัญญานินันกูล
อ่า
อืมเก่งครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับมี2คะแนนแล้วนะฮะตอนนี้ ต่อกันที่คู่ของมินิกับ กายเนาะเริ่มครับคุณมินิฮะ
ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ คุณคิดว่าผมชอบภาคอะไรมากที่สุด
อืม ผมอยากทายว่า ขอคำตอบใหม่ครับ
ระหว่างภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ผมชอบภาคอะไรมากที่สุด
ภาคใต้ครับผม
อ่าแม่คุณรู้ใจดีนะครับเนี่ยถูกต้องครับ
ปรบมือหน่อยครับผม
ผมจะอธิบายเหตุผลให้ ที่ภาคใต้ผมชอบกินอาหารเผ็ดด้วยเป็นดินแดนที่ฝนตกตลอดปีครับฤดูร้อนก็เลยไม่ได้ร้อนเท่าไหร่
นะครับผมนะฮะ
แต่จะมีบางที่ที่ร้อนและร้อนตับแตก
ร้อนจริงๆนะฮะ ตอนนี้นะครับคุณมีกับสกายมีอยู่3แล้วนะฮะส่วน ทั้งคู่ของออร่ากับอิกกี้มี2นะครับผมอ่ะคู่ของออร่ากับอิกกี้กลับ เอางี้ดีกว่าคู่ออร่ากับอิกกี้ครับกลับมาเลยครับมาอีกครั้งนึงครับมาพร้อมแล้วครับคุณอิกกี้ครับเชิญฮะ
ระหว่างเป๊ปซี่โค้กแฟนต้า
โอเคครับ
คำถามเดียวกันเลยครับชอบอะไรมากกว่า
ผมว่าแฟนต้าฮะ
เอาแล้วไอ้บัสครับ
อ่าฮะ
ผมว่านะมาม่าแมนผมว่าทีมนี้อาจจะตอบ ไม่รู้อาเชิญครับคุณอิกกี้ฮะ
ตอบครับ
ว่า เครื่องดื่มอันไหนผมชอบมากที่สุดครับ
เฉลยเลยครับเฉลยเลย
เป๊ปซี่ครับ
อ้าว ผิดเลย
โอเคเย่เขาตอบ
แอดครับ แอดเลย ออร่าต่อแฟตต้านะครับผมเพราะฉะนั้นเฉลยเป็นแฟนซี่เพราะฉะนั้นไม่ได้คะแนนไปนะครับ
เย่
ส่วนมินิกับสกายครับ พอๆกันเลย3 คะแนน3 คะแนนแล้วเนาะตอนนี้ จะได้อีกหรือเปล่า สกายจะต้องเป็นคนถามบ้างแล้ว
ผมจะต้องเก็บโกสุดสกอร์ให้ได้
นะครับคุณสกายพร้อมนะครับคุณมินิพร้อมครับพร้อมแล้ว เชิญครับ
มีคำตอบดังนี้ครับ ชิงร้อยชิงล้านเกมจราชนระเบิดเถิดเทิงและเกมทศกัณฐ์ คำถามก็คือรายการต่อไปนะรายการใดต่อไปนี้ผมชอบดูมากที่สุด
มันมีสองช้อยที่เป็นไปได้อยู่นั่นก็คือระเบิดตูดเรสกับจารชนซึ่งผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี เดี๋ยวขอเวลาคิดสักครู่นะครับมีคำใบ้ไหมครับ หรือว่าไม่มี
ถ้าจะเบิกคำใบ้ ถ้าเบิกคำใบ้ถ้าตัด choice สองถ้าตัด choice หนึ่งกับสี่ถ้าไม่ตัดหนึ่งกับสี่นะผมจะใบ้ให้ว่าเป็นรายการที่ใช้แป้งแต่เนื่องจาก choice ที่คุณจะรอเลือกนั้นมีเป็นสอง choice และเป็นรายการที่ใช้แป้งทั้งคู่
โคตรใช้แป้ง อ่ะ
คำใบ้นี้ไม่น่าช่วย
ขอเสี่ยงดวงครับระเบิดตูดเลสครับ แล้วก็ระเบิดตูดแอร์บัส
เจ้า
เอาไอ้บัตรจัดการ การเอวัตการ
โม่โม่โม่เอาเลยเอาเลย โม่โม่โม่โยกให้โยกเข้าไปให้โม่โม่ โยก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 เข้าไปให้โม่โม่
โอเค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 ได้เวลาเฉลยครับ
ทีมงาน ขอแป้งลงมาใส่มินิหน่อยครับ มันไม่ใช่
โอ้โห
สรุปแล้วคือเฉลยคือ
เอ้า ไปเลย
เกมจราจรอะไรครับ
จารชนนะโอ้โ
อ่า นา น
เหมือนกันเลยนะ
ห
นาน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ผมก็ลังเลอยู่ว่าระเบิดหรือจราชนก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่าสกายน่าจะชอบระเบิด
นะครับผม
ผมบอกเดี๋ยวนะผมบอกได้ไหมว่าไอรายการ ที่ผมมีอยู่ในหัวเนี่ยมันเป็นรายการใช้แป้งคู่
อ๋อใช่ไหม
ใช้แป้งคู่นะฮะเอาล่ะรอบต่อไปนี้ มีผล ต่อการสะสมหัวใจนะครับผมกับรอบที่มีชื่อว่า สะสมรักครับมาสะสมรักครับมา
เกมที่ 3 นี้มีชื่อว่า สะสมรักครับ รอบนี้ครับจะเป็นการเปิดแผ่นป้ายเพื่อสะสมหัวใจครับ ซึ่งมีอยู่ 10 แผ่นป้ายครับ แบ่งเป็น 7 ป้ายครับ 7 ป้ายเป็นรูปหัวใจครับ และอีก 3 ป้ายก็เป็นหัวใจแตกสลายครับผม เปิดเจอหัวใจสลายเกมจบทันที เปิดเจอรูปหัวใจก็จะมีหัวใจสะสมในแต่ละดวงครับ เปิดเจอหัวใจกี่ครั้ง ก็สะสมหัวใจที่เปิดไว้ครับ
ผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดได้เลือกก่อนนะฮะออโรร่ากับอิกกี้ครับป้ายดี
ผู้แพ
หนึ่งครับห้นึ่งฮะ
หนึ่งอ้าวหนึ่งออกมาเป็นหนึ่ง
ไป
ออกมาเป็นโอ้เรียบร้อยจบเลย
เรา
หมายเลขหนึ่งครับหัวใจตามนี้เลยครับผม6ครับนี่ฮะตามนี้เลย
อ๋ออยู่ติดกันเลย
นะฮะ โอ้โห สรุปคือไม่มีหัวใจสะสมเลย นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ วันนี้วันเสาร์วันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณนะครับวันนี้ขอขอบคุณด้วยครับออโรร่ากับอิกกี้นะครับแล้วก็คู่ของคุณมินิกับสกายครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ครับ
และวันพรุ่งนี้ยังอยู่ครับผมแต่
ครับผม
วันพรุ่งนี้รู้ผลแน่นอนว่าคู่ไหนจะได้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอตนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดี
เราที่สวัสดิ์